เรายังเรายังไม่เดินไม่ถึงเรือเลย
เราเดินผ่านมาแล้ว
เราข้ามมาแล้วไงเรือเนี่ย
เราเดินมาเห็นเรือตลอด
เราอ้อมเรือมาแล้วไง
ตอนนี้ ตอนนี้ เราต้องรีบเพราะว่า อีก อีกไม่กี่นาที เอ็ม อาร์ ทีจะปิด เฮ้ยเฮีย
น้องคะไม่ต้องสะดุดรักค่ะ นี่ไม่ใช่นิยาย
อยากกินตีนไก่สักหนึ่งโลอ่ะ
กินตีนพวกกูก่อนมั้ยนะ
แม่
ห้ามผลักเพื่อนห้ามแกล้งเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
กูไม่เคยเจอใครที่พูดเพ้อเจ้อเท่ามึงมาก่อน
เดินเคย
สิงคโปร์
สายไหมกูก็ไม่รู้ ที่พักกูรู้แค่ชื่อที่พักที่มันก็ไม่รู้ ไปเที่ยวไหนกูก็ไม่รู้กูรู้แค่ว่ามันมีเมอร์เลยองเมอร์เลยแค่นั้น
นี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินไป มารีนา เอ้ย Gardens by the Bay จากเมอร์ไลออนใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ตอนนี้เราอยู่ใน Gardens by the Bay แล้วแต่ไม่เราอยู่ในโซน Gardens by the Bay
อืม
เรา เราอยู่ตรงนี้ แต่ที่เราอยากจะไปอ่ะ มันคือเราจะไปดูไฟนี่นี่อ่ะ
ซึ่ง
แต่ว่ามันอยู่
ตรงนี้
ตรงนี้
ซึ่งคนละทิศเลย
ขอติดต่อคนที่สตาร์ค มารับหนูหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วนี่นี่
บินข้ามไปให้มันจบ
นี่รถไฟฟ้า แต่ฝั่งนี้เลย
เบฟอนไม่อันนี้มันอันนี้เรือ เรายังเรายังไม่เดินไม่ถึงเรือเลย
เราเดินผ่านมาแล้ว
เราข้ามมาแล้วไงเรือเนี่ย
เราเดินมาเห็นเรือตลอด
เราอ้อมเรือมาแล้วไง
ตอนนี้
เราเดินผ่านโรงแรมนี้
อ๋อตอนนี้เราอยู่หลังเรือ
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกดอกไม้บานอยู่
ตะกี้เราอยู่ตรงนี้นะ
ไม่เราเราอยู่ฝั่งนี้เลย เราเรายังไม่ผ่านเรายังไม่ผ่าน
เราอยู่ประมาณนี้นะแต่ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นบึง
ไม่ใช่ เออเราอยู่ตรงนี้
แต่จริงๆมันจะมีสะพาน
แต่จริงอ่ะเออเราเดินมาตรงนี้
สะพานดอกไม้ไง
เออ
เออแต่นี่ตอนตอนนี้เราเดินอย่างนี้
ยกมือนะคะถ้าพูดมีใครอยากไปดูไฟไหม เนี่ย
ใครใครที่เป็นคนบอกอยากดูไฟคนแรกพูด
ไม่ฟังนะคะ คือเขาเขาแนะนำว่าควรไปดูเพราะว่ามันเป็นแบบที่ปิกนิก
Signature
ที่ชิลถูก
เนอะ
เราควรไปตรงนี้นะคะ
นี่
คือถ้าเห็นใจว่าถ้าอยากไปดูไฟอ่ะก็ต้องเดินไปหรือเราจะไม่ไปดูไฟแล้วจะไป
ไปกิน
สตรีทฟู้ดเลย อยู่อยากไปดูไฟไหมคะ หนู ไม่มีแต่ฟังก่อน
ก็มันเข้ามาถึงขนาดนี้แล้วว่า
หนูอยากไปดูไฟไหมคะ หนูอยากไปดูไฟไหมคะ คุณจะไปไหนคะระหว่างดูไฟกินข้าว เอาโอเคแม่เอื้อหนึ่งเสียกินข้าว คุณอยากไปดูไฟไหมคะ อีเหี้ยมึงถามมึงสองคน
สองคนอ่ะตอบไปเลย
พร้อมกันหนึ่งดูสองกินดูกับกินนะ
กินก็ได้อ่ะ
ไม่กูบอกให้พูดพร้อมกันสัตว์
หนึ่ง
สองสาม
ดู
กิน ไป ไม่เป็นไรเว้ย
ไปกันต่อยี่สิบสี่ป่ะ
เรา แล้วแล้วค่อยมาใหม่
กูนั่งจนตูดเปียกเลยอะ โอเค เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนค่ะ
ไม่มีไฟแล้ว
Garden by the Bay มันคือแค่ garden ที่ใหญ่มากๆถ้าดังนั้นถ้าใครจะไปดูไฟอ่ะ
ใช่คือมันมีเป็น
ให้ search เฉพาะ
ใช่คือมัน
มันคือ silver อะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเป็นโซนๆไปนะคะในการ์เด้น
ใช่ให้ search เอา ถ้าใครจะเดินไปให้ search เป็นที่ที่อย่า search คำว่า Garden by the Bay
ถูก
เพราะในนั้นมันมีหลายจุด
ใช่ เพราะว่าใน garden อ่ะมันมีอีกจุดๆๆๆๆนะคะคำแนะนำโอเคไว้คราวหน้า เดี๋ยวพามาดู โอ้เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปสตรีทฟู้ดกันแทนค่ะ โอเคปะ
One eternity later.
ตอนนี้นะคะเราถึงแล้วเจสตรีทสภาพอาจจะไม่มอมมอมไม่ไหวแล้ว City Steak นะคะ ร้านเด็ดร้านดังที่ทุกคนต้องมา มีขายเป็นเซตนี่
อยากคิดราคาไทย
เออ ถูกอยากคิดราคาไทยค่ะทุกคน ของกินเยอะแยะมากมายมากทุกคน
อ๋อร้านนี้แหละแม่
ใช่ใช่ร้านนี้แหละ
ดูไหมน่าไปดูดิ
อันนี้เรามาวันจันทร์นะคะคนก็จะไม่เยอะ
อย่าซื้อมาเยอะนะอย่าซื้อมาเยอะนะเยอะไม่เยอะ
เมื่อกี้พวกอ่านในรีวิวมาเขาบอกว่า
เขาบอกว่า
ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์อะเราต้องมาประมาณร้านเปิดคือหนึ่งทุ่มไม่งั้นจะรอคิวนานมากแบบต่ำๆคือประมาณสี่สิบห้าสิบนาทีซึ่งวันนี้มาวันจันทร์ก็เลยไม่มีคิวออก
โชคดีของเรา
เฮ้ย เราไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะวันนี้แค่หลงทาง
ไม่เป็นไรเราค่อยกลับมา
จริงค่ะ
เป็นประสบการณ์ถูกครั้งแรก
ดู
first time ใช่ถ้ากลับมาดูใหม่
ทุกคนต้องบอกว่า first time คือประสบการณ์ที่ดี
ถูก
ดูอะไรอีกเปล่า
อยู่ที่ว่าเราร่วมเดินทางกับใคร ถูก
ต้องพลาดถึงจะเรียนรู้เข้าใจ
รอบหน้าไม่รอบหน้าไม่มีใครบอกมาแล้วนะ
คือเดี๋ยวไปลอยกระทงปีนี้ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปไปหมด
หายหมดกันเนี่ย
เพื่อนหายหมด
Oh my god อันนี้นะคะ มาเขาบอกว่าสำหรับสี่คน
สามถึงสี่คน
เก้าสิบห้า ดอลสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทช็อกช็อกมาก
สามถึงสี่คนช็อก อ๋อมันเยอะมาก
คือช็อก ช็อกมากเยอะ
เฮ้ย อันนี้เราแบบเอามาเพิ่มมาคิดว่า เออ อันนี้มันน่าจะไม่เยอะหรอก
ช็อปซีนีมา
ตายแล้วทีนี้จะกินหมดยังไงแต่ละก้อน
หูหูขอ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเรากินกันเสร็จแล้วตอนนี้มาแวะเซเว่นมาหาอะไรกินเพิ่มเติมอุ้ยเรามาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง
ได้แล้วค่ะ ที่น้องเลือกกิน
น้องคะไม่ต้องสะดุดรักค่ะ นี่ไม่ใช่นิยาย
อุบาอันนี้อะไรไส้กรอกนี่หว่า
อาหารอันที่เราไม่เคย
มีน้ำร้อนเหรอ กิน mashed potato ไหม
mashed potato ไม่เอาดีกว่าลองไหม
ลองไหมอันนี้
ให้แจกมาชิมก่อนว่า
อยากกินไอติมอยากกินไอติม นี่มัน
นี่นี่
ไทยแลนด์
เฮ้ย
กินนี้ดีกว่า
Product of Thailand เลย เฮ้ย
นี่มีไก่ด้วยนี่ โอเค แปลว่า
อ๋อ ใช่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 ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้
นี้
คือร้านนี้
เรากินผิดร้าน ร้านเด็ดร้านดังที่ทุกคนต้องมา
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวข้างหน้ามาใหม่ เฮ้ยเฮีย อยู่ดีคอนเทนต์ป่ะ
Help me please.
ไอ้ไม่
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้าน ตอนนี้เราต้องรีบเพราะว่า อีกอีกไม่กี่นาที เอ็มอาร์ทีจะปิด เราต้องรีบค่ะ นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ นี่ค่ะตอนเราต้องไปลงออชาร์ดนี่ โอเค รออีกห้านาทีสี่นาทีแล้ว โอเค รอไปนั่งไปนั่งกันค่ะ ไปนั่งกันค่ะ
ลมพัดคนออกไปหน่อยจ้า อาจจะแรงไม่พอ
ไปกันต่อ ไปกันต่อกันถึงที่พักแล้วค่ะ
The next day.
เช้าวันที่สองที่สิงคโปร์นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปแม็กซ์เวลหรือว่าโซนไชน่าทาวน์นะคะเพื่อที่จะไปไหว้ไหว้ไปวัดไปวัดกันแล้วก็ไปหาอะไรกินแถวนั้นกัน
அனைவரும் கவனத்தில் கொள்ள.
ทุกคนคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัด Buddha Two Relics Temple นะคะ ใช่ ปั๊บเราไปไหว้กัน พามาถึงแล้วนะคะทุกคน
ที่นี่เขาให้ไหว้เกี่ยวกับเรื่อง
ไม่แน่ใจค่ะจำไม่ได้ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ Max Max Food นะคะ มากินข้าวมันไก่ร้านเทียนเทียนไห่หนา Chicken Rice นะคะ เป็นร้านขึ้นชื่อของที่นี่ถ้าใครมาก็คือ อาจจะต้องกิน อันนี้คือมาลองไงว่ารสชาติเป็นยังไง แต่จริงๆเคยมากินแล้ว ก็อันนี้พาเพื่อนๆมาลอง ตามนั้นตามอะไรเราสั่งแล้วเรียบร้อย แต่ตอนนี้จะไปหาร้านอื่นเพิ่ม แต่ไม่รู้ว่า จะกินอะไร แต่ดูมาแล้วอะแต่เหมือนเขาจะไม่เปิด หรือเปล่าเดี๋ยวเดินดูก่อน这是很好吃吗？很好吃吗？
差不多，就是好吃才多多的，
啊，
你别一袋好吃。
哦，谢谢啊。นี่นะคะทุกคน
ไป จัดการเลย
อันนี้คือที่เราสั่งมามีข้าวมันไก่ แล้วก็อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวสไตล์จำไม่ได้ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำแม่กินแล้ว เรามาลองซิมเบิงกัน ไม่เคยมากินแล้ว เคยมากินแล้วเมื่อนานไงแล้วรสชาติยังเหมือนเดิมอยู่
เนาะ
เออ ถ้าเปรียบเทียบใช่ปะ
เฮ้ย ขอถ่ายอ่ะ
ที่ไทยอร่อยกว่า นะคะตอนนี้นะคะมาอยู่ที่
แล้วหนูซื้อหนูซื้อยี่สิบ
ยาคุณ
วันละ
ยาคุณเลยนะ ยาคุณคายาโทสนะคะ
นี่
อันนี้ก็มีวิธีการกินด้วยนะ
วิธีการกินก็คือให้จิ้มกับไข่
จิ้มจิ้มจิ้ม
เฮ้ยขนมปัง
มาสาธิต มีเนยข้างใน
มีเนยแล้วก็เป็นแยมของเขา
โอ้ ให้ให้ตีเลยไหมคะ
ตีเลย
มาคนละแผ่น
โอเค
ชิมก่อน
ก็อร่อย อร่อยอร่อยค่ะทุกคน
ได้ ไม่เหมือนสังขยา
นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำพุแห่งสวงสวรรค์ไม่ใช่ น้ำพุ
แห่งความมั่งคั่ง
ใช่ น้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะคะ
น้ำพุเปิด ดวงชะตาของเราค่ะ
ใช่ มาเปิดดวง เปิดแบบว่าเอาเขาเรียกอะไรนะจุ้ย
ไปเรื่องขยับนะ
เอาสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็เอาสิ่งไม่ดีออกไป
บ๊ายบายไม
กลับไป
เรามารับพลังงานสิ่งดี
ได้มารับพลังงานอะไรดีๆกลับไป แล้วก็ไปใช้ชีวิตกันต่อนะคะ นี่นะคะ มีคำต้องห้ามมาอยู่นะคะ
แล้วก็ห้ามผลักเพื่อนแล้วไม
ห้ามเล่นน้ำ <laughs> ห้ามเล่นน้ำนะ
เนี่ยประมาณเนี้ย
ห้ามผลักเพื่อนห้ามแกล้งเพื่อน
มึงอะไร
มือเราหน่อยนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเว้ย
อืมไอ้ไมเขาบอกห้ามสัตว์เลี้ยง
พี่แกมห้ามผลักไอ้ไม้นะรู้ปะ
เอ้า มึงเข้าไม่ได้
อันแต่มึง
การสายไสยศาสตร์
อืม
โอ้โห
อย่าพูดเลย เฮ้ยอย่าขำอย่าขำอย่าขำแรงอย่าขำ
แต่ยังไม่
นี่
แรง
นี่เพิ่งมาแค่ Singapore นะ
มันพูด
ถ้าไปฮ่องกงนี่จะขนาดไหนคิดเอา
เออเออกระทรวงเวทมนต์
มูจนกว่าจะได้ ได้จนกว่าจะมู
โต
อยากกินตีนไก่สักหนึ่งโลอ่ะ
กินตีนพวกกูก่อนมั้ยนะ
แหม
ไม่อยากกินตีน
โอ้ย
แต่มึงพูดก่อน
อย่าทำอะไรนะมันโดนเส้น
อยากกิน
อยากหาโฮสเทลนอนว่ะ มันเหนื่อย ถ้าวันนี้ไม่เลี้ยงให้ทีพวกกูมึงไม่ได้กลับมา Singapore นะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออเผื่อพูดไม่คืนคำเขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนพูดสดโกหก
ไม่ไม่ถูกปะ
เออ
หลอกลวงช่อโกง
พูดเพ้อเจ้ออย่างมึงอ่ะอย่างมึงอะพูดเพ้อเจ้อ
ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คนพูดโกหกเขาก็รวยได้
คือมึงค่ะ คือมึงค่ะแต่อาจจะยังไม่รวยแต่พูดโกหกอ่ะแน่นอน
กูไม่เคยเจอใครที่พูดเพ้อเจ้อเท่ามึงมาก่อนเลย
อาจจะเคย
อุ้ยอุ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย นะคะ ใกล้ๆกับอ่าน้ำพุที่เรามา ของเยอะมากที่นี่ อุ้ย
อุ้ย เอาไปเล่นกับเพื่อนเราเนาะอุ้ยนี่
ร้อยกว่าบาท
อุ้ยเซนิสึ มึง อันนี้มันเซนิสึป่ะ
มันไม่ได้ซื้อ เฮ้ยมึงอันนี้ควรซื้อนะซื้อกลับแน่ๆ
ฝึกให้เด็กไม่ต้องเล่นโทรศัพท์
ไม่รู้บนเครื่องบินไม่มีอะไรเล่นเราก็
นี่ก็ไปให้มันตรง
ซื้ออย่างเงี้ยเลย
แกรู้ไหมแต่ก่อนเราฉันไปต่างจังหวัดฉันต้องนั่งรถตู้ใช่ป่ะเพราะที่บ้านไม่มีรถใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วคือมันไม่มีโทรศัพท์ตอนเด็กๆอ่ะก็คือต้องหาอะไรเงี้ยขึ้นไปเล่นตลอด
อือฮึ อ่า
กูหลับเหมือนเดิม
สรุปนะคะเราก็ไม่ได้เข้าไปน้ำพุแห่งความมั่งคั่งนะคะ Fountain Fountain of Wealth นะคะ เพราะว่า ฝนตกเลย ฝนตกเลยเข้าไม่ได้ เราแล้วเรามีเวลาจำกัดดังนั้นเราเลยต้อง เราฝากกระเป๋าไว้ที่พัก เราต้องกลับไปเอากระเป๋าที่พัก แล้วก็ตรงไปที่สนามบินเลย ตอนนี้มีเวลาจำกัดมากๆ ก็เลยอาจจะไม่ได้เข้า ครั้งหน้า ถ้ามีโอกาส อาจจะต้องมา ไม่ต้องอาจจะมาอีกแน่ๆ แต่จริงๆที่เรามา Singapore เนี่ย หลักๆเลยคือเราอยากจะกิน เฮทีกันด้วย ไม่รู้ว่า จะผ่านเฮทีไหม จะได้กินเฮทีไหม แต่ที่สำคัญเลยต้องได้กินเฮทีก่อนกลับ ถ้าไม่ได้กินเฮทีก่อนกลับ ขออนุญาตนอนดิ้นตรงนี้เลย ตอนนี้กำลังนั่งรอรถเมล์อยู่นะคะ ฝนตก ช่ำ
โหเมื่อกี้เรากะเราวิ่งมาข้ามถนนจะจบแล้ว
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปสนามบินกัน เอ้ย ไป Jewel ชางงีกันนะคะ เราอันนี้เราเรียกแก๊ปเอ้ย ถ้าใครจะมาที่นี่นะคะ เราอยากแบบ ไม่อยาก เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้เจอไม่อยากแบบว่า อยากลองนั่ง เรียกรถเอาอะไรเงี้ย ให้ลองเปรียบเทียบระหว่างสองแอปนะคะ ทาด้ากับ Grab ดูว่าอันไหนราคาดีกว่ากันก็เลือกอันนั้น อยากกิน เฮ้ โอเคค่ะ ขอ เดี๋ยวไปเจอกันที่ชางงีค่ะ เอ้ย จีเวล ตอนนี้เรามาแวะกินข้าวที่สุกิยานะคะ แล้วกำลังจะออกไปซื้อขนมกัน ต้องรีบทำเวลาเพราะว่าต้องไปถึง gate ตอนหกโมง เอ้ย ทุ่มหนึ่ง ไม่ออกทุ่มหนึ่งนะคะ เพราะว่า boarding pass สองทุ่ม ต้องทำเวลา Where is เยาเยานี่ ใครมาต้องมานะคะไวซอสฉันขอ Biscoff
อุ้ยเธอบ้านไม่เอาอุ้ยเราจะเอาเอาโอริโอกับบิทคอป
ไม่ก็โอริโอ โอเค แล้วผลไม้ไม่เอาเหรอ
ก็ตอนแรกมันงงเว้ย
เลยเหรอ
แล้วพอกินทุกคำรวมกันอะ
เลยอย่างปึ้งเลยเหรอ
มันแบบ
ไหนฉันชิมไหนฉันชิม
อย่างเงี้ย อะไรแก มันงงนิดนึง พอมันรวมๆแล้วก็มันแบบอร่อยนะทำไปเล่นนะ
อืม white choc อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
มันงงๆอร่อยว่ะ
ใช่ไหม
เฮ้ยขอบคุณนะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ อยู่สนามบินนานแล้วได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปขึ้นขึ้นรถเครื่องกลับแล้ว
ขึ้นรถเครื่อง
สรุปสั้นๆก็คือ เดี๋ยวมาใหม่ แค่นี้เลย คือทริปนี้มันแบบอีลุงตุงนางทุ่มมั่วตุ้มตุ้มเต็ม
เอาข้าวต้มแกดีกว่า
มันเป็นมันเป็นครั้งแรก
หมดเลยทุกอย่างคือมันผิด มันผิดแผนมากแต่รอบหน้าเอาใหม่คือ first time first time แบบว่า อะไรใหม่ๆ แต่ครั้งหน้า ครั้งหน้าคือของจริงแน่นอน คือ ก็อาจจะมีหลงบ้าง แต่ไม่เท่านี้ เหมือนเราเริ่มรู้อะไรมากขึ้น ก็โอเค สนุก enjoy ดีค่ะ รอบหน้าคือจะไปเก็บทุกที่ที่เราไม่ได้เข้าไป อย่างเช่น อ่า Fountain of Wealth แล้วก็วัดแขก ชอบมากเลยค่ะ ก็อย่าลืม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ BmineSol ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามทุกสื่อโซเชียลมีเดียของ Bmine ด้วยนะคะ Maybebmine นะคะ ฝากด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ตอนนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันที่ไทยครับ อาจจะนิดนึง บ๊ายบาย ปิดกล้องปิดกล้อง
Apartment. They shall always be kept with you
เจอกันที่ไทยแลนด์ครับ
or stored in your bag, placed under.